มาต่อกันที่ตอนที่ สอง ครับ กับ Micro Learning ในซีรีส์ของ Managerial Skill Development นะครับ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการบริหารลูกน้องแบบได้ใจและได้งานด้วย DISC ตอนที่ สอง แล้วนะครับ ในตอนนี้ก็จะคุยกันว่า DISC หรือที่เราเรียกว่า DISC เนี่ยมันคืออะไร แต่โดยปกติก็จะนิยมเรียกกันว่า DISC นะครับ เพราะว่า D I S และ C เนี่ยมันเป็นตัวย่อนะครับของลักษณะหรือสไตล์ของคนแต่ละแบบ ซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากันใน อี พี ถัดๆไปนะครับ DISC คืออะไรและต้องทำอะไรเมื่อจะใช้ DISC ในการบริหารลูกน้องนะครับ อันนี้คือเรื่องที่เราจะคุยกันใน อี พี นี้นะครับ DISC เนี่ยเป็นศาสตร์ในการทำความเข้าใจสไตล์ของคน ที่ ดอกเตอร์วิลเลียม มาสตัน ซึ่งเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะ แกเคยทำการศึกษาไว้ แล้วก็เขียนเป็นผลงานเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Emotions of Normal People นะครับ ซึ่งนานละ เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์มานานมากแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ DISC เนี่ย ก็ได้ชื่อว่าเป็น หนังสือที่แนะนำเครื่องมือ ในการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินพฤติกรรมการแสดงออกของมนุษย์นะครับ ซึ่งใน DISC เนี่ยก็จะแบ่งคนออกเป็น สี่ สไตล์ หรือว่า สี่ ไทป์ เหมือนที่คุยให้ฟังไปก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ในต่างประเทศเนี่ย รู้เรื่อง DISC กันมาเยอะมากแล้ว และในสังคมไทยโดยเฉพาะในองค์กรภาคเอกชนเนี่ย ก็นำเอา DISC มาใช้สำหรับการวิเคราะห์คน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เป็น Headhunter นะครับ หรือบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ซี พี เอฟ นะครับ ที่ ใช้ DISC ในการคัดเลือกเพื่อดูคนที่มีสไตล์เหมาะสมกับ character ที่ ต้องการ character เนี่ยก็จะดูตามลักษณะงานนะครับ คือลักษณะงานเฉพาะเนี่ย ยก ยกตัวอย่างเช่นทางบัญชีการเงินเนี่ย มันก็ต้องอาศัยคนที่มีสไตล์ที่มัน match ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะองค์กรภาคเอกชนเนี่ย ไม่เพียงแต่จะใช้ในการคัดเลือกคนเท่านั้นนะครับ เขาจะเอามาให้พนักงานได้เรียนรู้เกี่ยวกับสไตล์ของคนวิธีการที่จะรับมือวิธีการที่จะจัดการกับสไตล์ของคนทำงานแต่ละแบบด้วย โดยเฉพาะ คนที่เป็นหัวหน้างาน คือไม่ว่าจะเป็นบุคลากรระดับปฏิบัติการด้วยกันก็ตาม หรือคนที่เป็นหัวหน้างานก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องแบบนี้เพื่อให้เข้าใจว่าคนมันมีหลากหลายสไตล์และถ้าจะให้ได้ผลเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการจัดการกับคนแต่ละสไตล์ที่ สอดคล้องกันด้วยนะครับ DISC มันจึงเป็นเครื่องมือเนาะในการที่จะประเมินทำความเข้าใจ และใช้สำหรับการที่จะ ปรับตัวเอง จูนพฤติกรรมความคิดวิธีปฏิบัติของตัวเองเพื่อให้เหมาะสมกับคนแต่ละลักษณะนะครับ DISC เนี่ยมันมีประโยชน์เนาะ ที่ได้รับการยอมรับกันว่าเป็นศาสตร์ของการอ่านคน อ่านคนได้มันก็จะให้คนเป็นอย่างที่ว่าไปในตอนแรกเนี่ยนะฮะ มันนอกจากจะช่วยในการที่เราจะดูคนแล้วเนี่ย ถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมันยังช่วยให้คนหนึ่งใดเนี่ยตระหนักรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน มีจุดเด่นจุดด้อยเรื่องอะไรพอเรามี เรามีความรู้แล้วเนาะว่าตกลงแล้วเรามีจุดเด่นจุดด้อยเรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะพยายาม ในการปรับปรุงพัฒนาตัวเองสมมติเรามีจุดด้อยเรื่องความละเอียดรอบคอบสำหรับคนที่เป็นสไตล์ influence ลักษณะแบบเนี้ย เขาก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยเวลาทำงานเรื่องอะไรเนี่ยคงจะต้องตรวจซ้ำหรือ double check เพื่อป้องกันปัญหา ไม่ให้มันเกิด งานบกพร่องไปเพราะความที่ไม่ละเอียดรอบคอบของคนสไตล์ influence ลักษณะแบบนี้นะครับ แน่นอนครับมันมีประโยชน์ในแง่ที่ มันจะช่วยให้เรา ยอมรับคนอื่นๆมากขึ้น คือธรรมดาในชีวิตการทำงานเนี่ยคือเราต้องบอกว่าเรามาหาเงินนะไม่ได้มาหาเรื่อง คือเราอะ มาทำงานกับคนอื่นๆ เพื่อให้งานมันเดินต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นงานเขาหรืองานเราก็ตาม มันจะเป็นไปไม่ได้หรอกหากเราจะทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วจะคิดว่าจะงานมันจะเดินนะ จริงอยู่ไอ้ความขัดแย้งอ่ะมันทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์หรือมุมมองใหม่ๆวิธีการปฏิบัติใหม่ๆเพื่อที่จะ จัดการกับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนั้นแต่อย่าลืมนะครับว่าความขัดแย้งถ้าในจุดที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความขัดข้องหมองใจระหว่างกัน มันจะเกิดปัญหาตามมา ทำให้ไม่เกิดการยอมรับกัน และปัญหาความขัดแย้งที่มักจะเกิดขึ้นในชีวิตการทำงานของคนเนี่ยก็คือคือเราไม่ยอมรับความแตกต่างของคนอื่น คือเรามักจะคิดว่าคนอื่นจะต้องคิดจะต้องเป็นเหมือนกับเรา คือเราเป็นพวก dominance ประมาณว่าเราทำงานเร็วเราคิดเร็วเรากล้าตัดสินใจ แต่พอไปเจอคนพวกที่เป็นสไตล์ S หรือพวก steadiness เนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเราจะว่ากันในรายละเอียดอีกทีนึงสำหรับคนแต่ละสไตล์ใน อี พี ถัดๆไปนะฮะ พอเราเจอพวก steadiness เนี่ยเราจะรู้สึกหงุดหงิดเพราะด้วยความที่เราเป็นคนเร็วพวก dominance ไง พอเราเจอพวกอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันลักษณะตรงข้ามกันคือพวก steadiness เนี่ย มันจะรู้สึกแหมมันไม่ใช่อย่างมันอึดอัดทำไมมันช่วยจังทำไมมันช้าจังอะไรแบบเนี้ย แต่พอเราเข้าใจแล้วว่าเขาเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับเราก็จะ ทำความ เข้าใจ คนอื่นที่สไตล์แตกต่างจากเราได้มากขึ้นนะครับความเห็นอกเห็นใจกันก็จะมีมากขึ้นแล้วก็ มันจะนำไปสู่การปรับตัวของเราและก็ปรับตัวของเขาด้วยแน่นอนครับถ้าเขารู้ว่าเราเป็นคนสไตล์ไหนตาม DISC แล้วเรารู้ว่าเขาเป็นสไตล์ไหนตาม DISC เนี่ยต่างฝ่ายต่างปรับตัวเข้าหากันมันมันก็จะง่ายนะครับนั่นคือ คุณประโยชน์นะครับ อีกอันหนึ่งของเรื่อง DISC อย่างไรก็ตาม ต้องบอกก่อนว่า DISC เนี่ยถ้าท่านจะนำไปใช้ให้ได้ผลนะครับ มันต้อง ทำความเข้าใจใน สาม เรื่องดังต่อไปนี้ก่อนนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ เขาเป็นของเขาแบบนั้นแหละ คือเขาเป็น dominance เขาก็เป็น dominance เขาเป็น influence เขาเป็น steadiness เขาเป็นพวก compliance เขาก็เป็นของเขาแบบนั้นแหละ D ก็ D I ก็ I S ก็ S C ก็ C คนแต่ละสไตล์เขาเป็นตัวของตัวเองไม่มีใครดีกว่ากันไง ไม่มีใครที่จะเจ๋งกว่าหรืออีกฝ่ายหนึ่งมันแย่กว่านะครับไม่หรอก นะครับ อันที่สองก็คือคนทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะมีสไตล์ D I S หรือ C ต่างต้องการให้คนอื่นปฏิบัติแบบที่ตัวเองเป็นทั้งนั้นแหละ สังเกตไหมครับยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย พวก dominance ก็จะบ่นว่าพวก steadiness นะครับจะเป็นพวกช้าอึดอัดยืดยาดอ้าวงั้นแปลว่า เรากำลังนึกถึงอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาไม่เหมือนเรา เขาทำไมเขาไม่ทำเหมือนเรา แปลว่าเรามีอคติ หรือเราไม่ได้ยอมรับในความแตกต่างของคนที่เขาอาจจะแตกต่างจากเราในแง่ของ personal style แล้วถูกต้องไหม เราคิดว่าคนทุกคนจะต้องเป็นเหมือนเรา มันไม่ใช่หรอก บางคนเขาก็เป็นเหมือนเรา บางคนเขาอาจจะแตกต่างจากเรา บางคนอาจจะแตกต่างนิดหน่อย บางคนอาจจะแตกต่างอย่างสุดขั้วเลย เช่น dominance กับ steadiness เนี่ยต่างกันสุดขั้วเลยลักษณะแบบนี้ ดังนั้นพอเราทำความเข้าใจแล้วเนี่ยผมว่าเราจะบริหารจัดการได้ได้ดีมากขึ้นนะครับ อันที่สามก็คือ เรียนรู้จากการปรับตัวเองง่ายกว่าปรับคนอื่นเขา เอาใหม่นะครับ เรื่องแรกเลย ก็คือเขาเป็นของเขาแบบนั้นแหละ สองก็คือ เขาชอบให้เราปฏิบัติ เขาอยากให้เราปฏิบัติแบบที่เขาเป็น ถ้าเขาเลือกได้นะ กับอันที่สามเลยก็คือ คนเราต้องเรียนรู้จากการปรับตัวและปรับตัวเองง่ายกว่าไปปรับคนอื่น โดยเฉพาะท่านที่เป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องเนี่ย ท่านคิดว่าลูกน้องจะต้องมาปรับตามท่านทุกสิ่งอย่างเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะใช่เนาะ โอเค ถ้าลูกน้องเขาได้เรียนรู้เหมือนกับเรานะ เขาเรียนรู้จากเรื่อง DISC เขาก็จะรู้ว่าหัวหน้าเป็นแบบไหน นะครับ ถ้าต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้แล้วทำความเข้าใจที่ตรงกันเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่มีประเด็น ประเด็นคือเราไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องแบบนี้แล้วเราคิดว่าทุกคนมันเป็นแบบ มันจะต้องเป็นแบบที่เราต้องการหรือคาดหวังไง พอผิดคาดหวังปุ๊บ เราก็ไม่อยากทำงานด้วยกัน แต่อย่าลืมนะ คนเรามีความถนัดหรือ contribution ของเราที่ให้กับองค์กรก็แตกต่างกันตามบทบาทหน้าที่รับผิดชอบถูกต้องไหม ดังนั้นสำคัญมากเลยนะครับ นอกจาก DISC มันจะช่วยให้เรารู้ตัวเราแล้วเนี่ย นะครับ เราจะต้อง รู้จักคนอื่นด้วย แล้วก็ปรับตัวเข้าหาคนอื่น โดยคาด คือเอาให้ได้ว่าตกลงแล้วคนอื่นเนี่ยเขาเป็นลักษณะสไตล์แบบไหน เขาอยากให้เราปฏิบัติกับเขาแบบไหนในแบบสไตล์ที่เขาเป็นนั่นเองนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากที่จะปรับตัว คนเราอ่ะต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับตัวอยู่ตลอดเวลาแหละครับ ตั้งแต่ทุกๆวันที่ท่านก้าวเท้าออกจากบ้านเนี่ย มันคาดการณ์ไม่ได้เลยว่าท่านจะเจอเรื่องอะไร ถูกต้องไหมครับ ต่อให้ท่านทำงานประจำเนี่ยในชีวิตการทำงานประจำมันก็ไม่ได้มีทุกสิ่งนะครับที่มันจะเป็นเหมือนกับวันก่อนหน้าทุกๆอย่างถูกต้องไหม ดังนั้นเราเจอการปรับตัวอยู่ในชีวิตการทำงานของเราทุกๆวันอยู่แล้วอย่างน้อยที่สุดอายุเรามากขึ้นทุกๆวันถูกต้องไหม ดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่ เราเรียนรู้จากเครื่องมือ ที่เรียกว่า DISC เวลาที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจของเราก่อนเลยครับ ดังนั้นถ้าถามว่าจะต้องทำอะไรเมื่อจะใช้ DISC สามเรื่องที่ต้องทำ และสิ่งที่สำคัญมากคือเตรียมใจให้พร้อมว่าคนเราไม่เหมือนกัน เมื่อมันมีความแตกต่างกันนะครับเราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้โดยรู้เขาแล้วก็รู้เราซึ่ง โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยนะครับถ้าท่านจะบริหารจัดการเขาเนี่ยนะครับอ่านเขาได้ท่านจะใช้เขาเป็นได้แน่นอนโดยใช้ DISC ครับ